ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube นะครับคนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้ก็มาพบปะกันเช่นเคยนะครับเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับทั้งสามฮานอยไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษนะครับฮานอยธรรมดา หรือแม้กระทั่งฮานอย ViP นะครับซึ่งเป็นฮานอยที่ผมเน้นมากที่สุดนะครับคือฮานอย ViP นะครับวันนี้นะครับแฟนๆที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ มาชมกันว่าการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับทั้งสามฮานอยตัวไหนจะเป็นตัวฟันที่เด่นชัดที่สุดตัวไหนจะเป็นตัวจับคู่ชุดสองตัวนะครับที่มาแรงที่สุดแล้วก็สามตัวในวันนี้นะครับสำหรับสามฮานอยนะครับไปชมคลิปกันได้เลยครับว่าการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้จะมีตัวไหนกันบ้างนะครับไปชมได้เลยครับ ครับสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับในวันนี้นะครับทั้งสามฮานอยไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษนะครับฮานอยธรรมดานะครับแม้กระทั่งฮานอย ViP นะครับเป็นฮานอยที่ผมเน้นที่สุดนะครับในทุกๆวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกทั้งสามฮานอยมีฮานอยไหนบ้างที่เด่นชัดที่สุด นะครับวันนี้นะครับเริ่มต้นด้วยฮานอยพิเศษ นะครับฮานอยพิเศษประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับฟันเน้นๆนะครับคือสาม นะครับเน้นให้นะครับวันนี้ นะครับฮานอยพิเศษเน้นให้สองตัวนะครับคือสามแปด นะครับคือสามแปดนะครับเน้นให้นะครับวันนี้นะครับส่วนต่อไปชุดสามตัวเน้นๆนะครับคือสองสามแปดนะครับชุดสามตัวเน้นๆคือสองสามแปดนะครับสำหรับฮานอยพิเศษในวันนี้ นะครับส่วนจับชุดสองตัว นะครับชุดสองตัวชุดหลักนะครับชุดแรกคือสามสอง นะครับชุดแรกคือสามสอง นะครับส่วนต่อไปชุดที่สองคือสามสี่ นะครับชุดที่สองคือสามสี่ นะครับชุดต่อไปคือชุดที่สามคือสามเจ็ด นะครับชุดที่สามคือสามเจ็ดนะครับส่วนชุดรอง นะครับชุดรองลงมานะครับในวันนี้คือนะครับแปดสอง นะครับแปดสอง นะครับชุดต่อไปคือแปดสี่ นะครับแปดสี่ นะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายชุดสองตัวนะครับคือแปดเจ็ด นะครับสำหรับฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับผมไม่สนับสนุนให้ เอฟ ซี ของกระผมที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับเล่นการพนันเล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเล่นอย่างถูกต้องถูกกฎหมายนะครับสำหรับฮานอยการวิเคราะห์เจาะลึกนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับในวันนี้นะครับต่อไปนะครับชุดสามตัวนะครับของฮานอยพิเศษนะครับในวันนี้ นะครับคือ สอง สาม สี่ นะครับชุดแรกนะครับคือสอง สาม สี่ นะครับชุดที่สองนะครับคือสองสามเจ็ด นะครับสองสามเจ็ด นะครับชุดที่สามนะครับคือสองสี่เจ็ด นะครับสองสี่เจ็ด นะครับชุดที่สี่คือสองสี่แปด สองสี่แปดนะครับชุดที่สี่ชุดที่ห้าคือสองเจ็ดแปดนะครับสองเจ็ดแปด ชุดสุดท้ายคือสามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ดนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับ ตัวฟันนะครับตัวเจาะที่เน้นให้ที่สุดนะครับแล้วก็ชุดหลักชุดรองของสองตัวนะครับใครชอบวิ่งลูดวิ่งลูดสามได้เลยนะครับส่วนใครชอบเจาะก็เน้นเจาะนะครับสองตัวนะครับเน้นชัวร์ไว้ก่อนก็เล่นทั้งหมดก็ได้นะครับส่วนใครที่เอาเฉพาะตัวหลักก็เฉพาะสามแปด สามสอง สามสี่ สามเจ็ดก็ได้ นะครับสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นฮานอยที่สองนะครับคือ นะครับฮานอยธรรมดา นะครับ ฮานอยธรรมดานะครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตัวฟันตัวเด่นชัดที่สุด ในวันนี้นะครับคือสี่ นะครับตัวเด่นชัดที่สุดในวันนี้คือสี่นะครับสำหรับฮานอยธรรมดา นะครับเน้นเน้นเน้นให้เลยนะครับสองตัวนะครับคือสี่ ห้า นะครับคือสี่ ห้านะครับส่วนชุดสามตัว นะครับสำหรับฮานอยธรรมดาคือหก สี่ ห้านะครับหก สี่ ห้า นะครับใครชื่นชอบตัวหลักตัวเน้นตัวหลักก็สามารถนำไปพิจารณาได้เลยนะครับมีสามชุดดังนี้ นะครับสี่ หก นะครับสี่ หก นะครับชุดที่หนึ่งชุดที่สองคือสี่ แปด สี่ แปด นะครับชุดที่สามคือสี่ เก้า สี่ เก้านะครับชุดที่สี่คือห้า หก ห้า หกนะครับชุดที่ห้าคือห้า แปด ห้า แปด ชุดที่หกคือห้า เก้านะครับนี่คือฮานอยธรรมดานะครับ จะมีทั้งชุดหลักนะครับแล้วก็ชุดรอง นะครับใครชื่นชอบนะครับวิ่งลูดก็วิ่งลูดสี่ได้เลยนะครับส่วนใครเน้นเจาะนะครับที่ผมเน้นให้ตัวหลักนะครับหรือตัวรองเน้นชัวร์ก็เอาทั้งหมดก็ได้นะครับสำหรับฮานอยธรรมดานะครับส่วนชุดสามตัว นะครับของฮานอยธรรมดาในวันนี้นะครับมีอยู่หกชุดนะครับคือสี่ ห้า แปดนะครับชุดแรกคือสี่ ห้า แปดนะครับชุดที่สองคือสี่ ห้า เก้า สี่ ห้า เก้านะครับชุดที่สามคือสี่ หก แปดนะครับสี่ หก แปดชุดที่สี่คือสี่ หก เก้า สี่ หก เก้านะครับชุดที่ห้าคือสี่ แปด เก้า สี่ แปด เก้าชุดที่หกคือห้า หก แปดนะครับห้า หก แปดสำหรับฮานอยธรรมดาในวันนี้นะครับฟันสี่นะครับเจาะเน้นๆนะครับทั้งสองตัวนะครับทั้งสามตัวแล้วก็ชุดหลัก นะครับตัวเจาะแล้วก็ชุดรองใครชื่นชอบตัวไหนก็สามารถนำไปพิจารณาได้เลยสำหรับฮานอยธรรมดานะครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม นะครับนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้ เอฟ ซี นะครับหรือแฟนคลับของผมที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับเล่นการพนันและเล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกเท่านั้นนะครับส่วนต่อไป นะครับพระเอกของงานนะครับประจำวัน นะครับพระเอกของงานประจำวัน นะครับคือ นะครับฮานอย ViP นะครับฮานอย ViP นะครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นไงครับวงกลมไว้ให้เด่นชัดเลย นะครับพระเอกของงานนะครับวันนี้นะครับตัวเน้นตัวฟันนะครับคือศูนย์ นะครับคือศูนย์นะครับสำหรับฮานอย ViP ตัวฟันนะครับคือศูนย์ นะครับตัวเน้นชุดเจาะสองตัวเน้นๆและสามตัวนะครับชุดสามตัวเน้นๆคือ ศูนย์สอง นะครับคือศูนย์สอง นะครับชุดรองนะครับ ชุดเจาะอีกสามตัวนะครับชุดหนึ่งนะครับคือแปดศูนย์สอง นะครับแปดศูนย์สองนะครับสำหรับฮานอย ViP นะครับส่วนต่อไป นะครับชุดเจาะสองตัวเน้นๆนะครับคือศูนย์หนึ่งชุดแรกนะครับศูนย์หนึ่งชุดที่สอง ศูนย์สามนะครับศูนย์สามชุดที่สามคือศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดนะครับทั้งสามชุดนะครับรวมถึงชุดเน้นๆนะครับเป็นสี่ชุดนะครับชุดหลักส่วนชุดรองนะครับคือ สองหนึ่ง สองหนึ่งนะครับชุดแรกของชุดรองนะครับชุดที่สองคือสองสาม สองสาม นะครับชุดที่สามคือสองแปด สองแปดนะครับนี่คือฮานอย ViP นะครับฟันเน้นๆแล้วก็ เด่นชัดที่สุดนะครับสองตัว เจาะแล้วก็ตัวรองนะครับสำหรับสามตัวฮานอย ViP ประจำวันนี้นะครับคือ ศูนย์หนึ่งสองนะครับศูนย์หนึ่งสอง นะครับศูนย์หนึ่งสามนะครับศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งแปดนะครับศูนย์หนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์สองสาม นะครับศูนย์สองสาม นะครับแล้วก็ศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปดแล้วชุดปิดท้ายคือหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะครับนี่คือพระเอกของในแต่ละวันนะครับคือฮานอย ViP นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับเป็นแฟนคลับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับฮานอย ViP เป็นฮานอยที่เป็นพระเอกของงานในทุกๆวันนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีไม่ว่าจะเป็นฮานอย ViP ฮานอยธรรมดานะครับคือฮานอยที่เป็นชุดที่เน้นรองลงมาจากฮานอย ViP นะครับส่วนฮานอยพิเศษนะครับไม่ได้เน้นนะครับแต่การวางการคำนวณสูตรก็ออกมาเต็มที่เหมือนกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสามฮานอยนะครับฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาฮานอย ViP ฮานอยที่ผมเน้นที่สุดนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามผลงานครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ